ที่หนึ่งครับยกที่หนึ่ง
เอา
นี่แหละครับเสน่ห์ของมวยวัดนะครับสับมือปุ๊บก็ใส่กันอย่างนี้เลยครับ
เอมี่กับภาวดี ภาวดีน้ำเงินเอาภาวดี เอมี่เอมี่เอา เอ้ยภาวดี ทีเด
โอ้ยเบี่ยงหมัดจนตัวเองต้องล้มครับทำยังไงเนี่ย
เอมี่บอกไม่เป็นไร เอาแข้งขวาภาวดีทีมเอมี่เตะขวา
ได้ครับใจมันได้ทั้งคู่ครับคู่นี้ใจได้ทั้งคู่ครับ ใจสู้ครับ กรรมการสับมือปุ๊บก็ใส่อย่างเดียวนะครับโอ้ยหมัดนกกระเรียนหมัด
แข้งขวา
ตะกแตนครับ
เอมี่ภาวดี
หมัดแขว้งควายครับ
โดนแล้ว
ทั้งตบทั้งต่อยทั้งตี
เฮ้ยไอ้ ภาวดี
เอาด้วยนะครับมีการยกแข้งยกเข่าขึ้นมาสกัดด้วยนะครับ
ไปไงภาวดี
ใจสู้ทั้งคู่ครับคู่นี้
ที่มาเข้าโห เอ้ยมาสิ
เดี๋ยวต้องมาดูว่าใครจะโดนของใครครับ
เอมี่ เอมี่ ทับท่าเอ้ย ภาวดีโบเก้ไทย ทีม ภาวดีต่อยขวาเอมี่ต่อยขวา มาเอาใส่กันเลย เอามา
นี่ครับเปิดหน้าชนครับเดินบวกเดินแรกอย่างเดียว
เอา
เอาล่วงไปแล้วคนเลย
เอมี่เอา มา เอมี่
โอ้โหทีบครับทีบ
ไป เอมี่ทีมต่อยขวา
มัดนกกระเรียนครับมัดตั๊กแตน เมื่อกี้โดนขวาไปทีนึงครับ
เอาหมดยกหมดยก
แดงจะเสียเปรียบรูปร่างนิดหน่อยนะครับตามกว่านิดเดียว
ยกที่สอง ภาวดีภาวดี
แต่แดงได้นะครับยกกาดตั้งกาดได้นะครับ
โอ้โหไอเด็กตัวนี้มาเอา แม่ เอาหน้าไป
แดงมันได้นะครับแดงมัน
มา
ตั้งการ์ดได้นะครับเชิงมวยได้นะครับ
ทีมภาวดีเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวหมุนหมุนหมุน
มาสิ มาสิมาใส่กัน เอา เอา มันอยู่ที่ใจเลย
หนุ่มน้อยหนุ่มน้อยบอกน็อกน็อกน็อก
เอาอย่างไรภาวดี
เดี๋ ยวใครจะน็อกใครนะครับ
ภาวดีได้ยาวกันหน่อยเอมี่เดินเข้าหา ต่อเข้าไอ้ เอา ต่อยขวาคนทีเอาอย่าไปก้มอย่าไปก้ม เอา
<laughs>
ขวา ขวา
เอาแล้ว
เฮ้ย
น้ำเงินตอน
ตีเข่าด้วยเฮ้ย
แดงตอนน้ำเงินเข้ามุมแล้ว
มากลางเวที เอา แล้วภาวดี ไป ไป มา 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 มา
ใครสวยกว่าชนะใครสวยกว่าชนะอ๋อ
เอา
อันนี้ต้องแบบว่าใครออกอาวุธครับใครน็อกได้ใครชนะ
มา มาใส่กันเลย
อ๋อแดงต่อแดงต่อครับแดงต่อครับโอเคครับผม
มาสิ ทีมเอมี่ภาวดีทีม ใต้ขวา เอมี่ใต้ขวาซ้ายหมดยก
หมดยกที่
คู่นี้เนี่ย
ยกที่3 แล้วนะครับยกที่3 แล้วยกสุดท้ายครับชกกัน3ยกเองครับ
ได้เจอกันอีกนาน เอาแล้วขวาเอมี่ เอายังไงภาวดี ภาวดี มา เอาภาวดีเฮ้ยมาเอมี่มาซ้ายมาเร็วเร็วมานี่นะ นี่มา เอา
แดงนี่กระโดดเข้าหาแล้วนะครับแดงกระโดดเข้าหาอย่างเดียว
แล้ว เอมี่เดินมาหา บอกว่าไอ้ขวาเอา เอ้ย
อย่าหันหลังครับอย่าหันหลัง
แข้งขวาเลยมา แข้งขวาเอาขวาขึ้น โดนหมัดเอา ใต้ขวา เอายังไงเอายังไงเอมี่เอาดีใต้ขวาแล้วหนึ่งทีแต่ยังไม่โดนมีบล็อกด้วยเอมี่ บอกบัตรทีม ทีม เอา เร็วยกสุดท้ายแล้ว
แดงใจใหญ่กว่าตับจริงครับจริงครับเดินตลอดแล้วนะครับเดินตลอดเลย
เอมี่เดิน ใต้ขวาเอา ทีมไป เอาคนละบาทเอา มา
แดงจะตัวเล็กหน่อยนะครับแต่จะเดินตลอดนะครับ หัวใจใหญ่กว่าตับจริงๆครับ
ตัว เอาดึงแข้งขวาภาวดี ทีม เฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วเอมี่เอมี่ เอา
อาจจะลืมเข้าใจนะครับ
เดินเข้าหา
ให้ด้วยนะครับกำลังใจแอดมินด้วยนะครับ
ภาวดี ทีม ทีมขึ้น
แดงตัวเล็กใจใหญ่ครับผมขอบคุณครับ
เร็วเร็ว ทีม เฮ้ย ทีมเอา หมดยกสุดท้ายขอ
หมดยกครับหมดยกที่3ครับยกสุดท้ายหมดยกที่3ของทั้งคู่ครับเสมอดีมากเลยครับทำได้ดีทั้งคู่ครับ
ขอเสียงตบมือหน่อยครับมานี่น้ำใจนักกีฬา
นี่ครับน้ำใจนักกีฬาครับผม ในเกมเราคือ การต่อสู้นะจบเกมเราเป็นเพื่อนกันนะครับโอ้โห